สรุปหนังสือ สมองคิดบวก ชีวิตก็พร้อมบวก ข้อหนึ่ง สมองทำหน้าที่เป็นเครื่องมือประมวลผลที่ทำงานอย่างไม่มีวันหยุดพัก เพื่อดูแลให้คุณอยู่รอดปลอดภัยต่อไปได้ สมองจะคอยเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยรับข้อมูลจากสิ่งภายนอก แล้วก็นำข้อมูลใหม่นั้นไปเชื่อมโยงกับข้อมูลจำนวนมหาศาล ที่จัดเก็บไว้ในคลัง ซึ่งสะสมจากในสมอง จากประสบการณ์ในชีวิตของเรา มันอยู่ที่สมองทั้งนั้น เวลาที่มีข้อมูลใหม่ๆเข้ามา สมองจะวิ่งกลับไปใช้เส้นทางเดิม หรือแผนที่เดิมที่ไว้ใจได้ เพื่อหาแนวทางในการตอบสนองต่อข้อมูลนั้น ถ้าเราปล่อยให้สมองทำงานด้วยตัวเอง มันก็จะยึดติดกับเส้นทางเดิมๆ สมองจะคุ้นเคยกับวิธีเดิมมากกว่าวิธีใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต เช่น อยากจะเปลี่ยนโปรเจกต์ อยากจะเปลี่ยนนิสัย หรือทำอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆ สมองจะคิดว่านี่เป็นความเสี่ยง เพราะฉะนั้นสมองจะบอกกับเราว่าอย่าเปลี่ยนแปลงจะดีกว่า สมองจะชอบบอกกับคุณว่าวิธีเดิม สิ่งเดิมๆมันใช้ได้ผล ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะไม่กล้าทำสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ วิธีคิด การลงมือทำ ข้อสอง คุณสามารถเข้าควบคุมสมองได้ ให้ใช้เส้นทางตามที่คุณต้องการ โดยการที่คุณเนี่ยไม่ยอมตามใจ ให้มันตัดสินใจโดยอัตโนมัติเหมือนที่ผ่านมา แต่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างจงใจ ตั้งใจ และแน่นอนว่าสมองของคุณก็จะคอยเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ตามสิ่งที่คุณเนี่ยจงใจและตั้งใจตลอดเวลา เมื่อเวลาผ่านไป คุณตั้งใจซ้ำๆ ย้ำๆ เส้นทางเหล่านั้นที่คุณสร้างก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่สมอง และสมองก็จะเชื่อว่าเส้นทางที่ใช้ได้ผลก็เป็นวิธีนี้เช่นเดียวกัน ข้อสาม เราสามารถแบ่งหน้าที่การทำงานของสมองได้เป็นสามกลุ่มหลัก ได้แก่ สมองส่วนหลัง ซึ่งมีหน้าที่จัดการระบบของร่างกาย และคอร์เทกซ์ คอร์เทกซ์มีหน้าที่ประมวลผล ข้อมูล บวกความคิด และสมองในส่วนของลิมบิก มีหน้าที่จัดเก็บความทรงจำ อารมณ์ และความรู้สึก ข้อสี่ สมองจะถูกโปรแกรมมาให้คิดอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะแสดงออกมาผ่านทางการกระทำซ้ำๆ ซึ่งคุณเนี่ยทำจนเป็นนิสัย คิดเป็นนิสัย น้อยครั้งมากที่สมองเนี่ยจะจงใจในลักษณะที่เรียกว่าไตร่ตรอง มีสติ และรับรู้ได้ การคิดอย่างจงใจหรือตั้งใจจึงจะเกิดขึ้นเชื่องช้ากว่า มีประสิทธิภาพน้อยกว่า และใช้ความเคยชินน้อยกว่า แต่ก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าพอใจในระยะยาว กระบวนการคิดอย่างจงใจจะเกิดขึ้นในพื้นที่สมองมนุษย์ในส่วนของคอร์เทกซ์ส่วนหลัง เพราะฉะนั้นการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการยับยั้งชั่งใจ การวางแผนต่างๆ จะเกิดขึ้นจากสมองส่วนนี้ กระบวนการคิดเหล่านี้มักจะเรียกว่าการประมวลความคิดที่ละเอียดซับซ้อน ความคิดที่เกิดขึ้นเองโดยตั้งใจเหล่านี้จะเกิดขึ้นในจิตใจ และจะสะท้อนออกมาเมื่อคุณฝึกกำหนดทิศทางการตัดสินใจ แบบตั้งใจ แบบจงใจ มากกว่าที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตามอัตโนมัติจากสมอง ข้อ ห้า การมีสติรับรู้หรือเรียกว่าการมีปัญญา คือกระบวนการคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจ ซึ่งจะเกิดในสมองส่วนกลีบหน้าผากส่วนหน้า มันจะเข้าขัดขวางแนวโน้มของสมองที่จะกลับเข้าสู่โหมดการตอบสนองในแบบที่คุ้นเคยและอย่างรวดเร็ว สมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานสูง แต่กลับใช้พลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมด สมองทำงานโดยใช้กลูโคส ก็คือน้ำตาลที่ดูดซึมได้เร็ว และออกซิเจนจำนวนมาก ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแม้เพียงชั่วครู่ สมองก็จะทำงานช้าลงทันที ถ้านานขึ้นไปก็จะยิ่งอันตราย การที่ระดับน้ำตาลต่ำมีส่วนทำให้เกิดปัญหาในการคิด ความทรงจำ และการควบคุมอารมณ์ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้สมองสงวนน้ำตาลและออกซิเจน ไว้สำหรับเหตุที่ไม่คาดคิด ดังนั้นสมองจึงทำงานในโหมดอัตโนมัติเท่าที่จะทำได้ ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมองเป็นผู้ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ การมีสติรับรู้จะเป็นตัวเปิดการทำงานของสิ่งที่ว่า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะดึงการควบคุมกลับคืนมาจากกระบวนการที่มีการวางโปรแกรมไว้ก่อนแล้ว และทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตามอัตโนมัติ ข้อ หก จิตที่คอยเฝ้าดูหมายถึงความสามารถโดยธรรมชาติในการรับรู้สิ่งต่างๆของจิต บางครั้งเวลาที่เราสอนเรื่องสติรับรู้ เราจะพูดถึงสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่แยกออกจากตัวเรา เช่น เวลาที่เราพูดว่าเราสามารถฝึกฝนจิตที่คอยเฝ้าดูได้ ถ้าจะพูดให้ชัดยิ่งขึ้นก็คือ การทำงานของสิ่งที่เราเรียกว่าจิต หรือว่าความตระหนักรู้ ไม่ใช่จิตที่ใช่การคิดพิเคราะห์ แต่เป็นการตระหนักรู้ในตัวเอง หรือก็คือจิตที่รับรู้สิ่งต่างๆนั่นเอง ข้อ เจ็ด งานของสมองที่สำคัญก็คือ ดูแลให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างปลอดภัย การเตรียมตัวให้พร้อมสู้ หรือว่าหนีจากสิ่งที่พร้อมจะโผล่มาได้ทุกเมื่อ หรือว่าเรื่องที่เราไม่คุ้นเคย สมองเราจะสงวนพลังงานเอาไว้ ถ้าสมองไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะทำงานเพื่อความอยู่รอด อย่างน้อยมันก็จะคอยดูแลให้แน่ใจว่าเรามีความต้านทานเพียงพอที่จะเอาตัวรอดได้เอง ข้อ แปด เมื่อไร้โครงสร้างหรือระเบียบวินัย ความคิดของเราก็จะกระจาย ไร้ทิศทางในระบบอัตโนมัติ ด้วยเหตุนี้เราไม่เคยที่จะเรียนรู้ในการจัดการสิ่งที่อยู่ในสมองอย่างระมัดระวัง เราจึงไม่เพียงแต่อ่อนไหวไปกับสิ่งที่คนอื่นคิดกับเรา โลกภายนอกคิดกับเราเท่านั้น แต่เราเนี่ยยังอ่อนไหวไปกับโฆษณาหรือว่าคำพูดทุกๆอย่างจากโลกภายนอกด้วย ข้อ เก้า คุณจะค้นพบว่าคุณสามารถตัดสินใจในทุกเรื่องได้ดีขึ้น ถ้าผ่านการคิดทบทวน คิดให้ช้าลงหน่อย รอบคอบ แทนที่คุณจะโต้ตอบอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นอัตโนมัติของสมองที่จะตอบโต้ทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องง่ายมากที่จะปล่อยให้สมองทำงานในโหมดอัตโนมัติ คือการตอบโต้อย่างรวดเร็ว แต่การเรียนรู้ที่จะเข้าควบคุมสมอง เป็นหนทางสู่ความสุขและความพึงพอใจที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ดีกว่าการที่คุณเนี่ยต้องปล่อยให้ตัวเองทำอะไรตามความเคยชิน ถ้าเกิดว่าคุณฝึกฝนตัวเองก็จะสามารถเพิ่มความสามารถของสมองได้ และทำให้สมองเนี่ยยิ่งเก่งขึ้นไปอีก และแน่นอนว่าการมีสติรับรู้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้เฝ้าดู และเป็นสิ่งที่ใครๆเนี่ยเขาก็สามารถเรียนรู้ได้ ข้อสิบ เรามักจะถูกสอนกันมาว่าความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้น เมื่อเราถอยห่างจากคนอื่น หรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็คือ ความโหยหาสิ่งที่เกี่ยวโยงกับความปรารถนาทางเพศ วัตถุ หรือสิ่งที่จับต้องได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันก็คือวงจรข้างในจิตใจ และจิตวิญญาณของเราส่งสัญญาณเตือน ให้ออกไปสร้างสายสัมพันธ์กับโลกภายนอก สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นภาวะซึมเศร้า แท้จริงแล้ว ก็คือความต้องการให้ผู้อื่นเข้าใจในตัวเรา ยอมรับในตัวเรา หรือว่าอยากจะเห็นความปรารถนามากลายเป็นจริง คนส่วนมากใช้เวลาทั้งหมดไปกับการจ้องหน้าจอ ซึ่งเป็นเวลาที่พลาดมากที่สุด ที่คุณจะใช้โอกาสทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น จากการควบคุมสมอง หน้าจอไม่ได้ทำให้เรามีความสุข เราคิดว่านี่คือการปฏิสัมพันธ์ นี่คือการติดต่อกับผู้คน แต่จริงๆเองเนี่ยร่างกายเราเองก็รับรู้ได้ ความเหงาช่างเจ็บปวด และประโยคนี้ก็เป็นมากกว่าแค่คำอุปมาอุปไมย ข้อความที่อยู่รายล้อมคุณ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ คิดว่าทำให้เราเนี่ยมีความสุขขึ้นง่ายๆ แค่เพียงเราซื้อของเพิ่ม ออกไปท่องเที่ยว ไปท่องราตรี หรืออัปเดตอะไรไปเรื่อย ในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดว่ากลัวที่จะพลาดข่าวสาร ก็จะดึงมือถือเนี่ยไว้ในมือตลอดเวลา ทุกสิ่งเนี่ยมันไม่เกิดความสุขได้ เพราะว่าสมองคุณเนี่ยถูกสิ่งยั่วยุตลอดเวลา และสมองคุณไม่รู้ว่าจะออกไปทางไหนดี เพราะฉะนั้นนิ้วของคุณเนี่ยก็เลยคลิกไปเรื่อยๆกับหน้าจอ ถ้าคุณอยากมีความสุขสักชั่วโมงหนึ่ง ลองไปทำอะไรสักอย่างที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่ว่าอยู่แค่หน้าจอ เราคิดว่านี่คือปฏิสัมพันธ์ การกดไลค์หรือว่ากดเศร้าอย่างรวดเร็ว อาจจะส่งสัญญาณว่าเราเนี่ยกับคนอื่นกำลังมีปฏิสัมพันธ์กัน เราก็คิดว่ามันมีความสุขออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ความสุขนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน ความทรงจำเกี่ยวกับที่เรากดไลค์ไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน อีกทั้งเนี่ยมันยังไม่ทำให้เราเชื่อมโยงกับผู้คนอย่างแท้จริงด้วย เราทุกคนเนี่ยต่างไม่เจอคนตัวจริง แต่เจอแต่คนในโซเชียล การเชื่อมโยงของสมองเนี่ยจึงเริ่มขาดไป ข้อ สิบเอ็ด เราสามารถฝึกการสร้างความเชื่อมโยงในชีวิตจริง โดยการที่เราเนี่ยพูดคุยเล็กๆน้อยๆ รู้จักส่งยิ้มกับคนอื่นซะบ้าง บางครั้งเนี่ยคนส่วนมากก็มัวแต่เชื่อมโยงในโลกโซเชียล ขาดการเชื่อมโยงในชีวิตจริง หรือบางครั้งเนี่ยคุณรับประทานอาหารอยู่ คุณก็ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ ควรจะรับประทานอาหารแล้วก็คุยกับคนบนโต๊ะนะครับ และบางครั้งเนี่ยฝึกง่ายๆก็คือส่งยิ้ม ฝึกจ้องมองคนอื่นด้วยความเป็นมิตร ก็จะกระตุ้นสมองคุณครับ ให้ส่งสัญญาณบางอย่าง ที่เรียกว่ากระตุ้นนิวโรเพปไทด์ ซึ่งช่วยในการลดความเครียด และส่งสัญญาณแห่งความสุขไปทั่วร่างกายด้วย คุณเคยเป็นไหมครับที่บางครั้งเนี่ยไม่กล้าจ้องตาคนอื่น ไม่กล้ามองหน้าใคร บางครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ว่าเราไม่กล้า เพราะเรารู้สึกสับสน เรากลัว บางครั้งเนี่ยยิ่งเรามองเห็นตัวเองได้ก่อน เข้าใจตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองด้วยความรักและเมตตาต่อตัวเอง เราก็จะเริ่มรู้สึกมั่นใจและกล้าหาญที่จะสามารถมองเข้าไปในดวงตาของตัวเองและดวงตาของผู้อื่น ข้อ สิบสอง ผลกระทบของความเหงาที่มีต่อสมองและร่างกาย ก็คือการขาดความสัมพันธ์เชิงสังคม ซึ่งมันจะไปคอยกระตุ้นสัญญาณเตือนภัยที่มีมาแต่โบราณ เช่นเดียวกันกับความหิว ความกระหาย ความเจ็บปวดทางร่างกาย ความเหงาทำให้สมองของเราเนี่ยเข้าสู่โหมดป้องกันตัวเอง สมองส่วนคอร์เทกซ์จะทำงานหนักขึ้น ในขณะที่สมองส่วนความเห็นอกเห็นใจจะทำงานน้อยลง ในโหมดการป้องกันตัวเอง เราส่วนมากจะประมวลผลความคิดในระดับที่ซับซ้อนได้ยากมากขึ้น เราจะติดอยู่กับแบบแผนเดิมๆที่กำหนดไว้แล้ว ทำให้เราเข้าถึงผู้เฝ้าดูได้ยากมากขึ้น สมองจะจัดการภัยคุกคามทางสังคมและทางกายในลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือวิธีตอบโต้ด้วยการสู้หรือว่าหนี ซึ่งจะลดปริมาณเลือดที่ส่งไปยังคอร์เทกซ์กลีบหน้าผากส่วนหน้า หรือแม้กระทั่งอวัยวะภายในที่สำคัญของเราผ่านระบบต่อมหมวกไต นั่นหมายความว่าเมื่อเราเนี่ยเกิดความกลัว ความเหงา ความกังวล ความเครียดต่างๆ เรามีโหมดที่จะเรียกว่าสู้หรือหนีครับ หรือบางครั้งถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าถูกสังคมเมิน เวลาที่คุณเข้าสังคม คุณจะระวังตัวตลอดเวลาและเพิ่มสูงขึ้นด้วย สมองของเราจะล็อกตัวเองให้ทำงานตามรูปแบบที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึก หรือจิตไร้สำนึกเพื่อค้นหาว่าวิธีใดเคยใช้ได้ผลมาก่อน ถ้าเรามัวแต่มุ่งสนใจไปที่สิ่งของมากกว่าผู้คนอย่างต่อเนื่อง ไม่มีปฏิสัมพันธ์ สมองเราก็จะปรับตัวและสร้างเส้นทางขึ้นใหม่ ทำให้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องปกติที่ว่าเนี่ยไม่นำเราไปสู่ความสุข มันอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยว หลงทาง แปลกแยกได้ครับ ข้อ สิบสาม วิธีการกระตุ้นการทำงานของสารเคมีในสมอง ในระบบของการให้รางวัล จะช่วยให้สมองสร้างแผนที่ขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็จะนำเราเนี่ยกลับไปสู่รูปแบบที่มีความสุขยิ่งขึ้น ความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการกำหนดจุดเชื่อมต่อนิวรอนใหม่ๆ จะให้อำนาจกับเราในการเรียกคืนรูปแบบการทำงานของสมอง ที่เราเนี่ยเคยทำหายไป ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ แต่เราจำเป็นจะต้องออกจากโหมดการทำงานอัตโนมัติของสมองซะก่อน ในขณะที่สมองทำงาน มันก็จะสร้างเครือข่ายประสาทไปด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ดีที่คุณเนี่ยควรจะเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ จากลึกๆข้างใน เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่ว่าคือการหันกลับไปสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นในชีวิตจริง ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสมองได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเองอยากมีความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้คนให้ลองวิธีง่ายๆต่อไปนี้ เช่น เงยหน้าขึ้นมาจากจอมือถือซะบ้าง หรือบางครั้งมีการทำกิจกรรม เช่น อาสาสมัคร งานกลุ่ม เป็นต้น ข้อ สิบสี่ สมองจะวาดแผนที่เชื่อมโยงความคิด และการกระทำที่คุ้นเคย โดยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ดีหรือว่าร้าย แผนที่เหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นการทำสิ่งต่างๆ ที่เราเคยทำในอดีตได้ง่ายดาย เราจะมองไม่เห็นกระบวนการการคิดเหล่านี้ เพราะว่ามันจะทำงานไปโดยอัตโนมัติ การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดดังกล่าวจะต้องใช้ความพยายามและการทำซ้ำ เพราะฉะนั้นแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า และเพื่อที่คุณจะลดแรงต้านทานลง เราจะต้องทำงานร่วมกับสมอง โดยการฝึกเชื่อมโยงแพทเทิร์นใหม่ๆ เข้ากับการกระทำเดิมๆ การทำเช่นนี้นะครับ จะช่วยให้สมองของเราเพิ่มการกระทำใหม่ๆ ในแผนที่เดิมที่มีอยู่แล้ว เช่น คราวหน้าเนี่ยลองเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า ระหว่างที่เดินไปร้านกาแฟ แล้วก็เตือนตัวเองให้ทักทายพนักงาน ก่อนที่จะสั่งกาแฟ แล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง คุณอยากได้การเสริมแรงด้านบวกอย่างนั้นหรือเปล่า ลองยิ้มดูสิ เมื่อนิวรอนกระจกเงาของคุณเนี่ยจุดประกายหลังจากที่บาริสต้ายิ้มกลับมาให้ สมองของคุณเนี่ยจะปรับปรุงแผนที่แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมยิ้มมากขึ้น โดยใช้ความพยายามเล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเริ่มเปลี่ยนการเชื่อมโยงกับผู้คน โดยการฝึกเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ข้อ สิบห้า ความเหงา แปลว่าการแสดงออกถึงความเจ็บปวด จากการต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่ความสันโดษเป็นการแสดงออกถึงชัยชนะของการอยู่คนเดียว ความเหงาเนี่ยบางครั้งก็เป็นความรู้สึกที่ฉันไม่เชื่อมต่อกับเป้าหมาย บางครั้งเรากลับถึงบ้านด้วยความรู้สึกหมดเรี่ยวแรง ห่อเหี่ยว โหยหาสิ่งต่างๆ จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าการปล่อยตัวตามสบายมากเกินไป ก็อาจจะกัดกินความสุขของคุณได้เช่นเดียวกัน บางครั้งที่สมองเนี่ยเกิดความรู้สึกตึงเครียด โดดเดี่ยว ทำให้รู้สึกว่าเหมือนตกอยู่ในอันตราย ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย สมองจะปิดกั้นตัวเอง สิ่งสำคัญเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนวงจรที่ว่าเปลี่ยนช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข โดยการที่เริ่มจากการที่คุณดูแลตัวเอง แม้แต่สิ่งเล็กน้อยที่คุณทำเพื่อตัวเอง ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยค้นพบความแข็งแกร่งจากการอยู่คนเดียวได้ บางครั้งลองทำกิจกรรมให้กับตัวเองซะบ้าง เช่น ไปฝึกโยคะ ไปไหว้พระ ทำอาหารอร่อยๆให้ตัวเองสัปดาห์ละครั้งก็ยังดี เพราะฉะนั้นก้าวเล็กๆ แต่ว่าแต่ละก้าวเนี่ยจะทำให้คุณได้ค้นพบชัยชนะทีละเล็กทีละน้อย และเมื่อสมองเนี่ยสร้างวงจรประสาทจากเซลล์ที่มันกระตุ้น คุณก็จะได้รับการกระตุ้นความรู้สึกดีๆที่ช่วยนำพาคุณไปสู่วันที่ดีด้วย และทำให้คุณเนี่ยมองความสันโดษในมุมใหม่ได้ดีมากขึ้น มันไม่ใช่การโดดเดี่ยว แต่เขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองเป็น ข้อ สิบหก ลึกๆคนทั่วไปก็รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นกุญแจที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงในชีวิต ความรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว เป็นเหมือนสัญญาณที่บอกให้เราเนี่ยรู้ว่าเราต้องการบางสิ่ง นอกเหนือไปจากสิ่งที่เรามีในตอนนี้ แต่เป็นเรื่องที่ตลกกับความเหงา กลับทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องปกป้องตัวเอง ปิดกั้นตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกถึงสิ่งใหม่ เราจะรู้สึกว่าเราถูกคุกคาม เพราะว่าเราปิดกั้นตัวเอง สมองของเราทำงานด้วยเหตุผลอันซับซ้อนมากมาย และเราเนี่ยก็ถูกตั้งโปรแกรมมาให้โทษตัวเอง และคิดว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเราเอง และคนส่วนมากก็ชอบคิดแบบนั้น และยิ่งเราเนี่ยมีปฏิกิริยาโต้ตอบ โดยการเก็บความเหงาเอาไว้กับตัวมากขึ้น เราก็จะยิ่งปิดกั้นตัวเองมากขึ้น ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงเราจะต้องหมั่นฝึกฝนตัวเอง เริ่มต้นจากสิ่งที่มันฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ออกไปสร้างความสัมพันธ์ เช่น ออนไลน์ดิจิตอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดึงดูดความสนใจที่มีมากมายเต็มไปหมดในโลกใบนี้ หรือว่านิสัยติดตัวที่แยกเราให้ออกห่างจากคนอื่นๆ มีวิธีง่ายๆวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลง วิธีที่ว่านี้เริ่มต้นจากการถอดปลั๊กตัวเอง ในงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการใช้สื่อดิจิตอลมากไปอาจจะมีอิทธิพลในด้านลบต่อการทำงานของระบบการรับรู้ พัฒนาการและพฤติกรรม หรือแม้แต่สุขภาพกายและสุขภาพจิต แต่เราก็ยังคงใช้มันต่อไป โดยที่เราส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าเรามีความสัมพันธ์กับผู้คนจริงๆเนี่ยลดลง นอนหลับที่ลดน้อยลง ความเครียดที่เพิ่มมากขึ้น และสุขภาพจิตที่ถดถอยลง คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าฉันกำลังใช้เทคโนโลยีอยู่ จริงๆคุณไม่ได้ใช้เทคโนโลยี แต่ว่าคุณถูกเทคโนโลยีใช้ต่างหาก แอปพลิเคชัน เกม วิดีโอ บทความต่างๆ ทำให้คุณเสียเวลาไปสัปดาห์ละหลายชั่วโมง โดยไม่รู้ตัว ความสนใจของคุณเนี่ยเริ่มกระจัดกระจาย สมองไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องไปจุดไหนกันแน่ ความสามารถในการดึงดูดความสนใจเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตรอด แต่ว่าแม้เราจะรู้สึกสนุก แต่ก็ควรจะพักสักนิด และช่วยให้สมองได้ผ่อนคลาย ทำให้เราเนี่ยสดชื่นมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกสงบในขณะที่โลกกำลังวุ่นวาย ข้อ สิบเจ็ด สิ่งดึงดูดความสนใจและสิ่งขัดจังหวะที่สามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลากำลังเปลี่ยนแปลงสมองของคุณ และไม่ใช่ในทางที่ช่วยเสริมสร้างความสามารถในการควบคุมและความสุขด้วย สิ่งที่น่าดึงดูดใจในโลกออนไลน์เนี่ยทำให้คุณติดกับดักการล่อของโดพามีน และคุณก็ติดกับดักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้คุณโหยหาอยากจะเสพมากขึ้น ได้มากขึ้น มากขึ้น สิ่งดึงดูดความสนใจจะไม่นำเราเนี่ยไปสู่หนทางแห่งความพึงพอใจ หรือว่าการควบคุมตัวเอง ควบคุมสมอง การได้รับสิ่งดีๆมากไป ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต หนังเรื่องโปรด หรือว่าการได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่มีความสุข จะลดระดับความดีงามลงไปอย่างรวดเร็ว มันจะคอยกัดกินคุณภาพชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ คุณจะต้องเริ่มฝึกออกห่างลดละจากสิ่งยั่วยุภายนอก สิ่งที่คุณจะได้รับเป็นการตอบแทนก็คือมีการโฟกัสที่ดีขึ้น มีสมาธิดีขึ้น มีการจดจ่อและมีความสามารถในการควบคุมตัวเอง ควบคุมสมอง คุณอาจจะมีจุดหมายในชีวิตที่ดีมากขึ้น แล้วก็หลงรักตัวเองมากขึ้น มีความสงบสุขในช่วงเวลาต่างๆได้ ข้อ สิบแปด จงเลือกสิ่งที่คุณจะใช้รดน้ำความฝันให้ดี ถ้าเกิดว่าคุณรดน้ำด้วยความกังวล ความกลัว คุณก็จะสร้างวัชพืชในชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณรดน้ำด้วยการมองโลกในแง่ดี และทางแก้ปัญหา คุณก็จะบ่มเพาะความสำเร็จขึ้นมา การฝึกควบคุมจิตใจเป็นเรื่องของการโฟกัสจดจ่อ มันเป็นเรื่องของการขจัดเสียงรบกวน แล้วก็ฝึกทำงานร่วมกับสมอง เพื่อก้าวข้ามความท้าทายและแรงต้านของตัวคุณ ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่างการทำงานอย่างจดจ่อ กับการทำสิ่งที่ดึงดูดความสนใจ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับความแตกต่างระหว่างการนวดกดจุดกับการตบเบาๆที่หลังครับ แต่ละอย่างต่างก็มีความสำคัญในแบบของตัวเอง แต่ไม่ว่าเราจะตบหลังไปสักกี่ครั้ง ก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกว่าเราดีขึ้นได้เลย แต่ว่าการคิดอย่างลึกซึ้งก็ต้องใช้ความพยายาม เราต่อต้านมันและสมองที่เคยชินกับสิ่งดึงดูดความสนใจก็ยิ่งต้องใช้ความพยายาม ต่อสู้กับแรงต้านมากขึ้นไปอีก สมองแบบนี้จะคอยรบกวนการทำงานของจิตใจของเรา เรามักจะมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นคนโชคดีมีพรสวรรค์ แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความจดจ่อ ความรอบคอบ การตั้งมั่น การเติบโต หรือว่าการเอาชนะสิ่งดึงดูดความสนใจที่พร้อมจะดึงความสนใจเราไปเสมอ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันฝึกได้ แม้กระทั่งการควบคุมจิตใจ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ลองสร้างความสนใจ เพราะว่าสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราจะยินดีจ่ายเวลาให้กับมันเสมอ ลองถามตัวเองดูว่าคุณสนใจอะไรในตอนนี้ที่จะพัฒนาทักษะของตัวเอง ข้อ สิบเก้า ถ้าเราอยากจะทำงานร่วมกับสมองเพื่อช่วยให้สมองซึมซับและบันทึกข้อมูลได้ดีมากขึ้น นี่คือวิธีการครับ ข้อ หนึ่ง กำหนดชื่อเรียก เช่น กำหนดชื่อให้สิ่งที่คุณอยากให้สมองทำ เช่น มาฝึกนิสัยกันใหม่ดีกว่า คืนนี้เราจะท่องคำศัพท์กันนะ เป็นต้น ข้อ สอง เสริมแรงด้านบวกก็คือ จินตนาการถึงผลลัพธ์ด้านบวกที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่คุณเนี่ยสร้างนิสัยหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้ว ข้อ สาม สร้างการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่คุณคิดกับภาพที่คุณต้องการ จะเรียกว่าใช้ศูนย์การทำงานของสมองก็ได้ แล้วก็ลงมือทำให้มากที่สุด นั่นหมายความว่าคิดและทำให้สอดคล้องกัน ก็จะช่วยสร้างแผนที่ของสมอง และมีการเชื่อมโยงได้ดีมากขึ้น ข้อ สี่ ทำซ้ำอะไรบางอย่างจะช่วยให้คุณเรียนรู้ได้เร็วขึ้น และสมองก็จะจดจำว่ามันสำคัญ จากนั้นสมองก็จะสร้างแผนที่ต่อไป ข้อ ห้า ใช้เวลาก่อนนอนทบทวนข้อมูลว่าวันนี้กิจวัตรของคุณคืออะไร อะไรที่เป็นความสำเร็จของคุณ นึกข้อมูลให้เห็นเป็นภาพ หรืออาจจะเป็นความคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ลองฝึกทบทวนบ่อยๆ อย่างน้อย ห้า นาที ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถจดจำเรื่องนั้นได้ เป็นการฝึกกระตุ้นสมองให้จำว่าเรื่องนั้นมาสำคัญ ข้อ ยี่สิบ วิธีการที่คุณจะควบคุมสมอง ข้อ หนึ่ง ฝึกจดจ่อกับบางอย่างให้มากขึ้น ทำซ้ำและฝึกฝนให้บ่อย ในการจดจ่อกับเรื่องบางเรื่อง ทำมันจนเสร็จ และทำมันให้จบ สมองจะเข้าใจว่ามันสำคัญ ข้อ สอง การที่คุณจะสร้างนิสัยใหม่หรือว่าลงมือทำอะไรบางอย่าง ลองถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องทำสิ่งนั้น นี่เป็นจุดเริ่มต้นในการตัดสินใจว่าเราอยากจะทำอะไรและทำอย่างไร เมื่อเราเนี่ยถามคำถามตัวเองบ่อยๆจนเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า สมองก็จะทำตามที่คุณต้องการ ข้อ สาม ฝึกจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬา จินตนาการว่าคุณฝึกซ้อมอย่างไร ถ้าเกิดว่าคุณทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำงาน ทำธุรกิจ ฝึกจินตนาการว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นอย่างไร เตรียมตัวให้หนักกับสมองของคุณ กับจินตนาการของคุณ นึกภาพแต่ละขั้นตอนในหัวของคุณ จากนั้นเมื่อคุณต้องลงมือทำก็ทำตามขั้นตอนนั้นในหัวของคุณ ข้อ สี่ ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ให้ความสำคัญกับตัวเอง ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ทำสิ่งที่คุณมีความสุขและตื่นเต้นก่อน ฝึกซ้อมทำตัวเองให้ตื่นเต้นอยู่เสมอกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้น ข้อ ห้า เตรียมตัวเองให้พร้อมในการลงมือทำ และเตรียมพร้อมทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องทำ ข้อ หก ไม่โทษทุกอย่างที่เป็นการดึงดูดความสนใจ แต่ให้บอกกับตัวเองว่าสิ่งนี้น่ะมันดีนะ มันดึงดูดความสนใจ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาเล่นอีกเรื่อยๆนะ ข้อ เจ็ด จดจ่อกับกระบวนการทีละขั้นทีละตอน ทำมันจนจบ และทำต่อไปอย่าหยุด สิ่งดึงดูดความสนใจเนี่ยมันอยู่กับเรามาตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจดจ่อกับกระบวนการอยู่แล้ว เราทำต่อไปไม่หยุด ทำจนจบ เมื่อคุณฝึกตัวเองต่อไป แรงต้านที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอยู่แล้ว เมื่อคุณเข้าใจว่าคุณจะถูกต่อต้านจากสมอง ให้คุณรู้สึกว่าเรื่องปกตินะที่มันเกิดขึ้น คุณไม่ควรทำหลายงานพร้อมกันเพราะว่าสมองจะสับสน ควรทำทีละขั้นทีละตอนทีละงานให้จบ แล้วค่อยเปลี่ยนไปที่งานใหม่ ข้อ แปด คุณจะต้องฝึกความมีสติตื่นรู้ในทุกวัน มีสติในการคิดและการตัดสินใจและการลงมือทำ ข้อ เก้า ในระหว่างวันที่คุณใช้ชีวิตหรือทำงานก็ตาม ฝึกเปลี่ยนอิริยาบถและพูดดีๆกับตัวเอง และฝึกเติมพลังให้กับตัวเองซะบ้าง เช่น การดูแลร่างกายในระหว่างที่คุณมีวันหยุดพักผ่อน หรือบางครั้งเนี่ยคุณนอนรีแลกซ์ไม่จับมือถือเป็นต้น ข้อ สิบ จัดช่วงเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนซะบ้าง และสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเกิดช่วงเวลาอาห้า ช่วงเวลาอาห้าก็คือสิ่งที่คุณเนี่ยปิ๊งไอเดียขึ้นมาในระหว่างทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสัมผัสความสงบของสายลม สัมผัสสายน้ำ สัมผัสธรรมชาติ อาจจะทำให้คุณเนี่ยสะสมประสบการณ์จนเกิดไอเดียก็ได้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด คุณจงฝึกเข้าควบคุมชีวิตของตัวเอง สมองของตัวเอง โดยการที่อย่ามัวเสียเวลากับการไปใช้ชีวิตของคนอื่น อย่าปล่อยให้ความคิดเห็นคนอื่นเนี่ยมากลบเสียงภายในตัวเรา และที่สำคัญที่สุดจงมีความกล้าหาญที่จะทำตามหัวใจตัวเอง และสัญชาตญาณของตัวเอง ข้อ สิบสอง กลัวให้น้อยลง และสมองจะทำตามที่คุณต้องการ และนี่เป็นสรุปสั้นหนังสือสมองคิดบวก ชีวิตก็พร้อมบวก หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ